สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศบ่ายๆนะครับกำลังสิไปต่อเขตเนาะ ไปท่าก็สิเอิ้นเพิ่นว่า อ่า ป้ากับลุงซะนะครับ หรือว่าพ่อกับแม่ก็ได้เนาะ เพิ่นสิมาแต่อเมริกาเนาะ เดี๋ยวจั่งไปถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นนะครับว่าเพิ่นมาอิหยังเนาะ แต่ว่าคร่าวๆรู้ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญนะครับ เฮ็ดบุญอยู่บ้านเกิดเพิ่นเนาะ เพิ่นมากับแฟนเพิ่นแล้วก็ลูกเพิ่นอีกสองคนนะครับ มาสี่คนนะครับ เพิ่นมาลงสนามบินอุบลนะครับ แต่ว่าเพิ่นพี่น้องเพิ่นสิออกไปรับครับอยู่สนามบินอุบล ตอนนี้ผมอยู่โพนทองนะครับ ผมสิออกไปรับเพิ่นนะครับ อยู่ต่อเขตหรือว่าอยู่ด่านช่องเม็กเนาะ เพราะตอนนี้ผมอยู่ฝั่งลาวอยู่ครับ มาแต่เรือนบ่าวดอนเนาะ และที่นี่เป็นหยังคือไปหาเพิ่นอยู่หน้าด่านนะครับ ก็คือไปซอยเพิ่นเบิ่งเขียนวีซ่าเข้าเนาะ วีซ่าเข้าลาวนะครับ เพื่อเกิดมีปัญหาเรื่องเบอร์ทงเบอร์โทรโน่นนี่นั่นนะครับ เพิ่นก็คิดยากนะครับก็เลยไปรับเพิ่นนะครับว่า อ่า <coughs> การเข้าการเขียนวีซ่าเข้าเนาะเพราะว่ามัน มันก็ ค่อนข้างจะหลายสเต็ปนะครับแล้วก็เสียเงินเนาะ ค่าเข้าวีซ่าค่าเข้าลาวก็คือคนละสี่สิบเหรียญนะครับ แบงก์ที่แบงก์อ่า เหรียญเงินอ่าสกุลดอลลาร์สหรัฐก็คือ ต้องใส่ใบใหม่นะครับพี่น้อง ใบบ่มีตำหนินะครับต้องที่จะมาใส่อยู่ในลาวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดอลเงินสกุลอื่นเงินบาทก็คือกันครับพี่น้อง ผู้ใดสิมาเที่ยวลาวก็คือ แบงก์ก็ต้องเป็นแบงก์ใหม่บ่มีตำหนินะครับ เป็นแบงก์ที่อัปเดตใช้ ในประเทศนั้นๆณปัจจุบันนะครับเป็นแบงก์เก่าเพิ่นก็บ่เอานะครับ นั่นล่ะ ก็เป็นความรู้ไว้นะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่อยากมาลาวเนาะ <coughs> เดี๋ยวสิไปนั่งกินกาแฟท่าเพิ่นอยู่ หน้าร้านล่ะพี่น้องอีก สองสาม ชั่วโมงพู้นล่ะ ตอนนี้ก็อยู่โพนทองครับพี่น้องอยู่กำลังสิฮอด อ่าด่านที่สามนะครับ กำลังสิฮอดต่อเขตนะครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปหา นั่งอยู่ร้านกาแฟท่าเพิ่นครับ ครับพี่น้องใกล้สิฮอดต่อเขตละแถวสองข้างทางนี่ก็สิ เห็นควันบ่พี่น้อง เห็นขี้ไงบ่ แถวสองข้างทางก็สิเป็น ร้านรับซื้อมันนะครับพี่น้อง ช่วงนี้มันกำลังออกนะครับมันสำปะหลังเนาะ ข้างทางก็สิเป็นลานมันนะครับ ก็คือฝุ่นนี่หลายแฮงครับพี่น้องแถวสองข้างทางเข้าไปนี่ก็มีแต่มันเด้พี่น้องลานมัน คันใดที่คุ้มนะครับที่ต้องข้ามไทยก็ต้องคุ้มนะครับ คุ้ม สินค้าเนาะพุ่นครับพี่น้อง แถว ต่อเขตเนาะก็สิมีแต่ลานมันฝนตกเขาจะเอาผ้ายางคลุมนะครับ เห็นบ่ เสียนอยู่เนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็สิมีแต่ลานมัน แถวข้างทางครับ มันก็สิมีขี้ไงหลายนะครับ รถ เกษตรกรผู้ซื้อรายใหญ่ ที่ซื้ออยู่ในลาวนะครับก็ต้องเอามาส่งแถวต่อเขตเนาะ รถฝั่งไทยก็สิข้ามมาเอานะครับรถพ่วงฝั่งไทย ขนสินค้าระหว่างประเทศเนาะ แถวด่านนี่ก็คือไงแห้งนะครับช่วงนี้ มีแต่ฝุ่นนะครับ ขนาดคุ้มใบมันก็ยังออกมาได้เนาะเห็นบ่พี่น้อง ฝุ่นเป็นผงเศษมันนะครับมันแห้งเนาะ มันคือสิไงแน่นะครับบ่แน่หรอกหลายเติบพุ่นละ นี่แหละครับพี่น้อง การเดินทางก็สิเห็นอีหยังหลายๆอย่างนะครับ มันก็เป็นกำไรชีวิตของเราครับผมว่าการเดินทางมันเฮ็ดให้ เรียนรู้อีหยังหลายๆอย่างครับบ่ว่าจะเป็น วัดอ่าการขับรถนะครับใน ท้องเอ้ยในประเทศนั้นๆนะครับประเทศลาวนี่ การขับรถนี่ก็คือ อย่างที่รู้นะครับผู้ใดเคยมา วัฒนธรรมนะครับการเป็นอยู่การอยู่การกินนะครับ ก็จะได้รู้นะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ มันก็คือกำไรชีวิตของการเดินทางเนาะ การเดินทางคือเป็นอิหยังที่สวยงามสำหรับผมนะครับ มีเรื่องดีและเรื่องร้ายปะปนกันไปนะครับแน่นอนล่ะครับชีวิตนี่มันก็คือ บ่ผู้ใดบ่มีผู้ใดมีความสุขตลอดไปหรอกครับ สุขบ้างทุกข์บ้างก็เป็นรสชาติของชีวิตแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันก็คือเฮ็ดให้ชีวิตมีสีสันมีรสชาตินะครับ อยู่ที่ว่าเราสิ อยู่กับมันได้แบบใดนะครับ สิใช้ชีวิตกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ได้จั่งใดนะครับ สิปรับตัวให้เรา มีความสุขได้ส่ำใดกับสภาพแวดล้อมนั้นนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของเรานำล่ะครับ นี่ก็สิฮอดต่อเขตแล้วพี่น้อง สิฮอดบ้านวังเต่าแล้ว ท้องฟ้าคืองามแท้วะ เมื่อวานเมื่อคืนก็หนาวเด้อพี่น้อง ไปย่างตลาด บ้านโคกมาก็ หนาวจนบ่อยากลุกพู้นล่ะพี่น้อง ไปพี่น้องสิฮอดด่านล่ะครับ นี่ก็มีแต่ลานมันล่ะครับพู้นน่ะเข้าไปหั้น ขออนุญาตซูมเด้อพี่น้อง ลานมันเบิดเด้หั้นน่ะครับ อู้จนฮอดตีนเขาพู้นล่ะครับ ลานมันเขาเจ้า เฮ็ด รับซื้อผักไว้ ท่าฝั่งไทยเนาะ ขี้ไงคุบถีบอยู่ครับ กะล้านมัน เข้าไปนี่แม่นเบิดครับ อยู่ในกล่องอาจสิบ่เท่าใดนะครับพี่น้อง แต่ของจริงนี่บอกเลยว่า สุดยอดความไงนะครับ อันรถบ่ใส่ผ้าใบนี่กะ ที่ขนมาจากต่างแขวงมาไว้ ต่อเขตนี่ขนมาจากสาละวันมาอัตตปือเนี่ย ส่วนมากเขาจะสิบ่คลุมแบบนี้แหละครับบ่คลุมเทิงๆเนาะ มันก็เฮ็ดให้ไงตื้มนะครับ เพราะว่ามันมัน มันแห้งแล้วมันเป็นผงเลยครับ สิสังเกตได้ว่างัวมันมากินหยังนำหนทางนะครับยามนี้ มันหาเก็บกินหยังมันหาเก็บกิน เศษมันแห้งที่ตกนั่นล่ะพี่น้อง ป้าคลิปนี้แบบมา มาจ่มให้พี่น้องฟังนำหนทางเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นนะครับว่า มันเป็นแนวใดนะครับ งัวมันมากินของนำหนทางนำกลางหนทางสิมันมาก้มเก็บกิน มันมาก้มเก็บกินเศษมันน่ะล่ะครับพี่น้อง งัวแบ้ สิบอกว่ามันมาหากินหยังมันมาหากินเศษมันนะครับใน นำกลางหนทาง นี่ครับ นำตลาดสดคือกันครับ ตลาดสดยามมื้อเช้า ที่ผมไปไอ้บ้านโคกว่าหั่น ก็งัวกินผักเด้ครับ มันไปหากินผัก เศษผักแล้วก็ผักคนที่เอาไปไว้ในกะต่ารถหน้ารถเนาะ เขา ไอ้บ่ทันได้เผลอระวังนะครับก็งัวก็ไปกิน มันก็ไปหาเก็บกินจั่งซั้นล่ะครับ นี่งัวฝูงใหญ่เลย ฝูงอยู่ต่อเขต ฮอดต่อเขตแล้วพี่น้องป๊าดหกนาที โอเคครับพี่น้องฝากท่าเพิ่นอีก ท่า พ่อกับแม่เพิ่นมาพู้นเนาะ เดี๋ยวเราสิถ่ายอีกเทื่อหนึ่งครับ นี่ฮอดต่อเขต อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อยู่ต่อเขตเนาะว่ามันไงแนวใดมันมีฝุ่นแนวใด ข้ามไปไทยมันก็บ่มีหลายปานนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็รถไทยเด้อครับ รถพ่วงไทยมาขนเอามัน นี่ครับฮอดด่านสุดท้ายละ ด่านเก็บเงินสุดท้าย ด่านละเก้าพันกีบหรือว่าสิบ ห้าบาทนะครับ ไปกลับกะ ร้อยปลายนะครับ เกือบร้อยนะครับ สี่สิบห้าเก้าสิบบาท ครับพี่น้องตอนนี้ฮอด หน้าด่านแล้วเนาะหลังจากไปนั่งกินกาแฟมาสองชั่วโมงกว่านะครับ ไปชาร์จแบตนำเนาะ อยู่อเมซอนวังเตาข้างหลังนี่แหละครับ กำลังสิขึ้นไปด่านนะครับ พ่อพ่อกับแม่เพิ่นลงเครื่องแล้วเนาะ กำลังสิออกมาจากอุบลนะครับ ถ้าถ้ากระเป๋าอยู่นะครับกำลังสิออกมาจากอุบล พี่น้องเพิ่นไปรับครับ ผมก็สิ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นเพิ่นเนาะเพราะว่าไปเบิ่งคลิปหน้าครับพี่น้องเพราะว่าคลิปนี้ มันสิหกโมงแล้วผมสิฟ้าวลงคลิปอ่ะนะ พี่น้องก็ฟังผมจ่มไปกันแล้วกันนะครับคลิปนี้ ฟัง ฟังจ่มไปแบบว่า ลางคนก็บอกว่าเออ ดีจังมาเที่ยวเพิ่นว่านะก็อ่าก็มาเที่ยวนำนะครับมาเวียกนำนะครับ ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเนาะของผมก็ ผมก็ว่ามักแบบนี้นะครับมักชีวิตการเดินทางแบบนี้ล่ะพี่น้องมันรู้สึกว่า มันไปเรื่อยๆได้บ่จำเจบ่เบื่อนะครับบ่อยู่กับที่แนมเบิ่งรถซั่นได้เดี๋ยวนี้ทันได้ข้ามดอกครับอยู่ข้างล่างอยู่ มันบ่จำเจดีครับพี่น้องมันแบบว่าบ่เบื่อดีเนาะ มันก็แบบ ไปเรื่อยๆนะครับเราอยากเห็นหยังเรา เราเคยได้เห็นเราก็เห็นเราได้เรียนรู้แบบว่าเปิดโลกให้มันกว้างขึ้นนะครับ เปิดโลก บ่ว่าจะเป็นภาษา อ่าวัฒนธรรม การอยู่การกินนะครับความเป็นอยู่เนาะ มันก็เฮ็ดให้เรารู้เบิดนะครับพี่น้องว่า หม้องใดเป็นแนวใดนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับพี่น้องเหลืออีกห้านาที ก็สิอยากลงคลิปก่อนหกโมงอะครับพี่น้องเพราะว่า อย่างที่รู้เนาะว่าถ้าเคยลงคลิปเวลาใดมันก็สิเป็นเวลานั้นมันจั่งสิบ่ตกฟีด มันจั่งค่อยสิขึ้นฟีดกับ เอ ไอ ของ YouTube เนาะ นั่นล่ะพี่น้องก็คลิปนี้ก็เอาแบบการเดินทางมาให้เบิ่งนะครับ หลายคนก็ว่าเอออยากใช้ชีวิตแบบนี้นะครับตอนเฮ็ดงานผมก็บ่คิดดอกครับว่า ผมสิมาได้ใช้ชีวิตแบบ แบบนี้นะครับแบบที่เฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้ เฮ็ด YouTube ถ้าบ่เฮ็ด YouTube นะครับก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ล่ะครับก็สิสีข้าวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอยู่บ้านอย่างที่เคยเห็นต้นๆคลิปต้นๆตอนช่วงแรกที่ผมถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า ช่วงแรกอ่ะผมเพาะไก่ บ้านเลี้ยงเป็ด นะครับสีข้าวอยู่บ้านนะครับมันก็ เฮ็ด หยังอยู่บ้านมันก็โอเคนะครับพี่น้องพอมาเฮามาเฮ็ด YouTube แบบนี้มันก็ ผมก็ได้เซาหม้องหั้นเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ บ่ได้เฮ็ดเนาะก็เลี้ยงหลานพ่อก็สีข้าวท่าอยู่บ้านผมก็ ถ้าเกิดว่าบ่ได้เดินทางนะครับผมก็สีข้าวอยู่บ้านนะครับคือกันผมก็มีแนวเฮ็ดคือกันนะครับ นั่นแหละพี่น้องก็ถือว่าแบบเป็นการแชร์แล้วก็ถ่ายทอด อ่า ประสบการณ์ชีวิตแบบผมเนี่ยครับให้มามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หลายคนก็บอกว่ามักเด้แบบนี้ แบบข้อยอยากเป็นคือเจ้าแต่กี้ผมเฮ็ดงานผมก็บ่คิดว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้หรอกครับ ผมก็บ่หนึ่งคนที่เป็น เอฟ ซี ผมตั้งแต่เริ่มแรกสิฮู้ว่าหนึ่งผมบ่มักเว้ากับกล้อง ช่วงแรกกันซั่วสิต่อได้แบบซั่วสิเว้าได้เป็นเป็นโตของเจ้าของน่ะ แบบกะเออเอออยู่กะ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 อยู่จั่งซั้นนะพี่น้องแบบมัน มันมันบ่ถูกมันบ่แบบว่ามันบ่แม่นทางที่เราถนัดนะครับ ตอนแรกก็ตอนเฮ็ดงานอาจสิแบบสื่อสารอาจสิเว้ากับคนหลายคนในห้องประชุมนี่อาจสิบ่มีการเคอะเขินนะครับ แต่ว่าถ้ามีกล้องจับเนี่ย มันสิเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ว่าเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะสำหรับแบบ อ่า การใช้ชีวิตประสบการณ์ชีวิตแบบผมเนาะตอนนี้ก็สิขึ้นไปทางด้านแล้วครับ พี่น้องสิขึ้นไปเทิงตึกแล้วสิไปถ่าเพิ่นอยู่หน้าตึกพุ่นเนาะไปซอยพอแล้วเขียนวีซ่าเข้าลาวนะครับ พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง มาจ่มนั่งถ่ายถ่ายคลิปนั่งจ่มแล้วก็ถ่ายคลิปบรรยากาศข้างทางจ่มให้พี่น้องฟังเนาะนั่นล่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ ที่ออกมาถ่ายทอดพี่น้อง ประสบการณ์ชีวิตผมที่ออกมาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางของผมนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame นำเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่ข้ามโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย